สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน 81 Auto พิษณุโลกนะครับคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราอยู่กับรถจากสัญชาติอิตาลีนะครับหรือว่า ค่ายสิงโตเขียว Benelli นั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าสิงโตยักษ์คันนี้นะครับคันที่อยู่ด้านหน้าเราตอนนี้นะครับก็คือเจ้า leoncino trail นะครับซึ่งเจ้ารุ่นนี้นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Scrambler นะครับก็ มาพร้อมกับล้อซี่ลวดนะครับและยางนะครับที่พร้อมลุยไปทุกเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางถนนแบบปกตินะครับหรือว่าเส้นทางแบบออฟโรดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่มีการอัปเกรดมาจากเจ้า leoncino ตัวธรรมดานั่นเองนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับเจ้า leoncino trail นะครับยังมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับที่มีขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ยขนาดอยู่ที่ 500 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะ 2 สูบเรียงนะครับซึ่งตัวเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับของ Benelli ตัวนี้นะครับก็ จะมีเสียงนะครับที่คล้ายกับของทาง 4 สูบมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับของเอกลักษณ์ของรถ 2 สูบจากทาง Benelli เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัวนี้ก็ใช้พื้นฐานเดียวกับตัวTRK นะครับหรือว่าจะเป็นตัว leoncino ตัวธรรมดาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับระบบวาล์วนะครับแบบ Double Overhead Camshaft นะครับ4วาล์วต่อสูบระบบการจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบเกียร์แบบ 6 สปีดนะครับซึ่งเจ้า leoncino trail คันนี้นะครับสามารถทำกำลังแรงม้าเนี่ยสูงสุดได้อยู่ที่ 47.6 แรงม้านะครับที่เครื่องยนต์เนี่ย 8,500 รอบต่อนาทีและทำแรงบิดสูงสุดเนี่ยได้ถึงอยู่ที่ 45 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,500 รอบต่อนาทีก็นับว่าแรง torque แรงบิด ของรถคันนี้นะครับทำได้ดีตั้งแต่รอบต่ำเลยนะครับแล้วก็กำลังของรถมีกำลังแรงบิดที่ดีนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดเนี่ยตัวนี้ทำ top speed ได้สูงถึง 184 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกันนะครับก็ถือว่า ทำได้พอสมเหตุสมผลกับตัวสไตล์ของตัวรถนะครับแล้วก็ขนาดของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของระบบการสั่นสะเทือนนะครับช่วงล่างที่ดีนะครับด้านหน้าเนี่ยจะให้เป็นโช้คหน้า upside down หัวกลับนะครับขนาด 51 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับซึ่งจะดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็เข้าโค้งเนี่ยได้ยึดเกาะมากกว่าตัวโช้คธรรมดานะครับระบบเบรกหน้าก็จะเป็นระบบเบรกหน้าแบบดิสคู่นะครับมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS นั่นเองนะครับสามารถเปิดปิดได้ นะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยล้อหน้าเนี่ยให้มาเป็นล้อซี่ลวดนะครับขนาดอยู่ที่ 19 นิ้วด้วยกันนะครับแล้วก็ให้ยางติดรถมาเป็นของยาง Metzeler นะครับขนาดยางหน้าอยู่ที่ 110/80 ขอบ 19 นะครับในขณะที่ด้านหลัง นะครับช่วงล่างของด้านหลังเนี่ยก็จะให้เป็นโช้คแบบโช้คอัพแบบสปริงเดี่ยวมานะครับสามารถปรับ rebound ได้นะครับ วิธีการปรับ rebound นะครับก็ปรับง่ายๆเพียงแค่หมุนตัวนี้นะครับก็ นี่ครับหมุนไปตามคลิกของมันนะครับก็อันนี้สามารถปรับได้ตามความต้องการการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็เบรกด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบรกแบบดิสเบรกเดี่ยวนะครับมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS เช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้ ABS ก็สามารถเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับกับด้านหน้าก็วิธีการเปิดปิด ABS นะครับก็ทำได้ง่ายๆเพียงแค่หยุดรถให้หยุดนิ่งนะครับสำหรับเจ้า leoncino แล้วก็กด ปุ่มเปิดปิด ABS แช่ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับก็ทำการเปิดปิด ABS นะครับแล้วก็ล้อหลังนะครับตัวนี้เป็นล้อหลัง ซี่ลวดขนาด 17 นิ้วด้วยกันนะครับโดยจะมีขนาดยางเนี่ยด้านหลังอยู่ที่ 150/70 ขอบ 17 นะครับ ส่วนป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้จะ ไม่ได้ให้เป็นบังโคลนยาวออกมานะครับก็จะทำเป็นแบบท้ายสั้นนะครับแล้วก็จะให้เป็นตัวกันดีดนะครับที่มีสามารถติดแผ่นป้ายทะเบียนตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องป้ายอยู่ด้านบนนะครับก็เรียกว่าสวยงามลงตัวเข้ากับตัวรถกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟด้านหลังนะครับไฟท้ายตัวนี้นะครับก็เป็นไฟท้ายแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับรวมกับไฟเลี้ยว LED อยู่ด้านนี้นะครับก็ตัวนี้เหมาะกับสไตล์ของตัวรถนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปนะครับก็พอดีนะครับเข้ากับรูปทรงตัวรถ ครับแล้วก็ตัวของด้านไฟหน้านะครับก็ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าทรงกลมนะครับสไตล์รถโมเดิร์นมีไฟเป็น LED ครึ่งวงกลมนะครับก็จะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็เป็นไฟ LED ส่องสว่างนะครับแล้วก็ด้านในนะครับจะมีเป็นโลโก้ Benelli อยู่ด้านในนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวของตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับสองฝั่งนะครับ ก็มองเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีด้านตัวชิวหน้าตัวนี้เข้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับของตัวด้านหน้าของตัวรถนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับมีเป็นโลโก้ตัวสิงโตนะครับสิงโตน้อยอยู่ด้านนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ leoncino นั่นเองนะครับ ครับแล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับของเจ้า leoncino trail นั้นนะครับ ตัวนี้ให้เรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ บอกข้อมูลที่จำเป็นต่อการขับขี่นะครับ เช่นตัวรอบเครื่องยนต์นะครับ ความเร็วระยะทางตำแหน่งเกียร์หรือว่าเกจระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็พร้อมกับพวกไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็มีให้ครบครันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะแบ่งแยก 2 ฝั่งนะครับ ระหว่างด้านนี้เป็นตัวรอบเครื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นความเร็วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบอกข้อมูลต่างๆนะครับของตัวรถนะครับ ก็จะฝั่งแบ่ง2ฝั่งชัดเจนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ยังจะมีในส่วนของสวิตช์ต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งมาให้อยู่ที่ โคนแฮนด์บาร์ทั้งสองข้างด้วยกันนะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านขวามือนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม off run นะครับ ไว้สำหรับเปิดปิดระบบการทำงานของตัวรถนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับจะเป็นไฟฉุกเฉินนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็น ด้านหน้านะครับ จะมีเป็นไฟพาสหรือว่าไฟขอทางนะครับ แล้วก็จะมีไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแต่รถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกนะครับ ตัวนี้ก้านเบรกด้านหน้าเนี่ยทาง Benelli นะครับก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้สามารถปรับระยะนะครับในส่วนของตัวก้านเบรกได้นะครับ เพียงแค่เราหมุนนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถปรับระยะเบรกได้นะครับ ปรับได้4ระดับนะครับ ตามความต้องการของลูกค้าเลย ครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านกุญแจ ตัวนี้นะครับ ก็จะให้กุญแจมาเป็นแบบมีดพับนะครับ ให้มาทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับสำหรับเจ้ากุญแจของเจ้า leoncino นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็ดีไซน์ออกมาเก๋นะครับ ดูหรู แล้วก็ในส่วนของตัว ถังน้ำมันนะครับ ด้านถังน้ำมันตัวนี้นะครับ สามารถจุน้ำมันเนี่ยได้ถึง 12.7 ลิตรด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นถังสำรองเนี่ย2ลิตรนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ ก็หากขี่รถในช่วงความเร็วปกติใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ตัวนี้จะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 27-29 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันนะครับ แต่หากใช้ความเร็วสูงขึ้นมานะครับ ขี่ด้วย ใช้ความเร็วนะครับ ก็จะมีอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21-23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โดยตัวถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นถังน้ำมันทรงมนนะครับ มีแถบสีดำอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Benelli นะครับ ตัวนี้ติดอยู่ด้านข้างๆนะครับ ผมแล้วก็ ด้านท้ายตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นโลโก้ leoncino นะครับ ติดอยู่ และก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์คำว่า Trail นะครับ แบ่งแยกในส่วนของตัวรุ่นอย่างชัดเจนนะครับ ระหว่างตัว Leoncino ธรรมดากับ Leoncino trail นะครับและที่เห็นตัวเหล็ก rack ตัวนี้นะครับ ก็ให้มากับรถตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งเหล็กตัวนี้นะครับก็เอาไว้เกาะหรือว่าเอาไว้ยึดในส่วนของตัวกระเป๋าผ้านะครับสำหรับสายเดินทางนะครับ ก็เอาไว้ขับขี่ ใส่กระเป๋าผ้าห้อยไว้เท่ๆนะครับ ขี่ ใช้งานได้นะครับแล้วก็เบาะนะครับ ตัวนี้ให้เป็นเบาะนั่งแบบตอนเดียวนะครับ ก็นั่งขับขี่สบาย นะครับสำหรับเจ้า Leoncino นะครับ ครับส่วนท่านั่งการขับขี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองคร่อมให้ดูนะครับ ว่าท่านั่งเป็นแบบไหนนะครับ ครับก็อันนี้ผมสูงอยู่174 175นะครับ ก็รถค่อนข้างที่จะมีขนาดสูงนะครับ อันนี้สองขาผมถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่าจะลงไม่เต็มเท้านะครับ สังเกตก็จะลงได้แค่ประมาณครึ่งเท้านะครับ แล้วก็ ท่านั่งนะครับ ตัวนี้ เวลานั่งนะครับ ขาจะตรงกับตัวนะครับ แล้วก็แขนตึงพอดีนะครับ ก็นั่งขับขี่นะครับ ทางไกลก็สบายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวรถมีน้ำหนักเนี่ยรวมน้ำมันเต็มถังนะครับ ก็จะอยู่ที่207 กิโลด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งน้ำหนักแล้วก็ความสูงของตัวรถแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานการขับขี่รถสไตล์นี้หรือว่ารถบิ๊กไบค์อยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นปัญหามากเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มขับขี่นะครับ ในส่วนของคันนี้เป็นคันแรกนะครับ หรือว่าคันนี้เป็นรถคันแรกสำหรับรถบิ๊กไบค์นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับรถนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแล้วก็มีขนาดที่สูงอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสามารถถ้าเป็นท่านั่งแบบถ้าขับขี่แบบยืนขี่นะครับ แบบเส้นทางแบบออฟโรดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนั่งขี่ก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวเรื่องราคานะครับของเจ้า Leoncino Trail นะครับคันนี้นะครับ ซึ่งราคาตัวนี้นะครับก็ไม่ได้สูงเกินอย่างที่เราคิดไว้นะครับ ซึ่งราคาของเจ้า Leoncino Trail นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถเลือกดาวน์นะครับ0 บาทนะครับใช้คนค้ำ1คนนะครับ แล้วก็สามารถส่งได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 60 เดือนด้วยกันนะครับ ส่งเพียงแค่ 4,200 บาทนะครับ หรือว่า จะดาวน์แบบไม่ต้องใช้คนค้ำก็ได้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 22,900 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำส่ง 60 เดือนเหมือนกันนะครับ เดือนละ 3,748 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราแถมทะเบียนพรบประกันชั้น 1 ให้ 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็มี gift voucher เป็นเงินช่วยดาวน์นะครับ ตัวนี้ 22,900 บาทนะครับ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีนะครับ เป็น Benelli Assist ให้อีก 1 ปีนะครับสำหรับลูกค้าที่เดินทางไปเที่ยวนะครับ หรือว่าใช้งานรถแล้วรถเกิดมีปัญหานะครับ ก็อันนี้จะมีรถยกรถลากเข้าศูนย์ที่ใกล้เคียงที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ยังจะมีแถมน้ำมันนะครับ และหมวกกันน็อกคลาสสิกให้อีก 1 ใบ นะครับแล้วก็ตัวนี้มีรับประกันเครื่องยนต์ให้จากของทาง Benelli นะครับ3ปีหรือ 30,000 โลด้วยกันนะครับก็เรียกว่าออกคันนี้ไปสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หากใครต้องการดูรถหรือสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook 81 Auto ของเราได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น Line แล้วก็เบอร์โทรของฝ่ายขายตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวเจ้า Leoncino Trail ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ